ลูกเวลาข้ามถนนดูรถด้วยนะเดี๋ยว
แม่ต้องจับลูกลูกค้ำเองได้ครับ
ลูก ใครก็ได้ช่วยลูกฉันด้วย
เป็นไงบ้างครับ
ลูก
แม่ครับเดี๋ยวผมดูดูให้ครับ เออลูกแม่ยังไม่ตายครับโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมโทรรถพยาบาลให้ครับ
ลูกแข็งใจไว้นะเดี๋ยวมีคนจะเรียกรถพยาบาลมาให้แล้ว
อดทนไว้นะครับ ฮัลโหลครับ ตอนนี้มีคนได้รับบาดเจ็บครับรถชนครับในยิมบอคอครับ โอเคครับด่วนๆเลยครับขอบคุณครับ
ลูก ยังไงบ้างลูก ปวดตรงไหนไหม แม่ขอโทษนะที่แม่ดูแลลูกไม่ดีเอง สวัสดีค่ะคุณหมอดิฉันอยากมาถามเกี่ยวกับอาการของลูกของดิฉันนะคะว่าตอนนี้ลูกของดิฉันมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับลูกของคุณเนี่ยก็คือหัวของคนไข้ก็คือได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงแล้วก็อาจจะมีอาการสมองเสื่อมชั่วคราวได้ครับ
หมอพอจะมีวิธีการแนะนำหรือวิธีการดูแลลูกของดิฉันให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมยังไงบ้างคะ
แนะนำของคุณหมอนะครับ คุณต้องพาลูกของคุณไปในสถานที่ ที่คุณพาไปบ่อยๆนะครับ หรือสถานที่คุ้นชินนะครับ
ถ้าดิฉันทำตามคำแนะนำของคุณหมอลูกของดิฉันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มันก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเพื่อให้สมองฟื้นฟูได้ดีขึ้นครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอที่ให้คำแนะนำค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
นี่จากวันนั้นลูกคุณเป็นอะไรบ้างครับ
เห็นคุณหมอบอกว่าสมองได้รับกระทบกระเทือนค่ะ อาจจะความจำเสื่อมชั่วคราวค่ะ
อ๋อผมก็ข้องใจครับเนี่ยก็เลยมาเยี่ยมดู อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
โอเคครับนั้นขอให้หายไวๆนะครับ
ค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะที่ช่วยลูกดิฉันเอาไว้ในวันนั้นค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมครับ
ครับสำหรับลูกของคุณก็คือสามารถกลับบ้านได้เลยนะครับ
ลูก ทีนี้คุณหมออนุญาตให้ลูกกลับบ้านได้แล้วไปเรากลับบ้านเรากันเถอะ ลุกขึ้นเลย ลูกลูกกินข้าวไหม แม่ไม่เห็นลูกกินอะไรมาหลายวันแล้วนะ กินไหมเดี๋ยวแม่เอาข้าวเอาน้ำให้กิน ลูกลูกอยากไปเดินเล่นข้างนอกไหมเดี๋ยวแม่พาไปเดินเล่นข้างนอกนะ ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นข้างนอกกัน อะไรเหรอลูก ลูกจะเอาเหรอ ลูกเล่นได้เหรอลูก
แม่
ลูกว่าไงลูก
ลูกจากไหนลูกชอบเล่นบาสเกตบอลครับ และลูกขอบคุณที่แม่ดูแลลูกอย่างดีครับ
แม่ดีใจนะที่เห็นลูกแม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง ลูกรักแม่แม่รักลูกนะ
ฮ่า ฮ่า Hey เจ เอส บี เค เค กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอคุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป หก เก่งมาเรเกเรเสเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังค์วันแรกค่าแรงหนึ่งร้อยบาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะ ตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน